สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ยอมอดนอนเพื่อเงิน ชีวิต ‘หลวงไก่ อาร์สยาม’ ไม่อายทำกิน เป็นพ่อค้าอยู่ตามตลาด หากย้อนกลับไปเมื่อช่วง สิบ ปีก่อน หลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีครับสำหรับหลวงไก่ หรือที่รู้จักกันในชื่อของหลวงไก่ อาร์สยาม นักร้องหนุ่มมากความสามารถที่เคยมีเพลงโด่งดัง และสร้างชื่อเสียงให้กับเขาอย่างมากในอดีต อาทิ ขวัญใจพี่หลวง พี่หลวงคนเดิม และคนมีประวัติ โดยจุดเริ่มต้นในการเข้าสู่วงการและมาเล่นดนตรีให้กับวง ซึ่งเอกชัยและครอบครัวก็รักและดูแลเขาเป็นอย่างดี เอกชัยก็เลยผูกแขนรับเขาเป็นน้องบุญธรรม ซึ่งก็ไปไหนมาไหนด้วยกันตลอด และได้คลุกคลีอยู่กับวงการเพลง และเห็นเบื้องหน้าเบื้องหลังการทำงาน ช่วงนั้นเขาได้ร้องเพลงช่วงโหมโรง เรียกคนดูให้เข้าชม โดยเขานั้นร้องเพลงแนวเพื่อชีวิตและสตริง ขณะที่วงของเอกชัยเป็นวงลูกทุ่ง แต่ก็ปรากฏว่าเขานั้นสามารถเรียกผู้ชมกลุ่มวัยรุ่นให้เข้ามาดูได้อย่างมากมาย ซึ่งเอกชัยจึงได้ให้ร้องเพลงสตริงมาโดยตลอด ทั้งเพื่อดึงคนดูกลุ่มวัยรุ่น และให้วัยรุ่นนั้นได้รู้จักกับศิลปะวัฒนธรรมแบบปักใต้ และไก่มัน ซึ่งในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองห้าสี่เจ็ด หลวงไก่นั้นได้เซ็นสัญญากับค่ายใหม่อาสยามในสังกัด อาร์ เอส ซึ่งหลังจากที่ค่ายเดิมชื่ออาสยามได้มีการปิดตัวลงไป และก็ได้ย้ายเข้าอาสยาม และออกอัลบั้มเดี่ยวทั้งหมด แปด อัลบั้ม ก่อนที่จะหมดสัญญาลงในปี สองห้าหกสาม หลังจากนั้นจึงได้หันมาเป็นศิลปินอิสระ และต่อมาก็ได้หมดสัญญากับค่ายอาสยาม ซึ่งตอนนั้นนอกจากงานเพลงแล้วก็ยังหันมาทำกะปิหลวงไก่ด้วยตัวเอง โดยเจ้าตัวได้เล่าว่าตอนนี้ขายกะปิตาหลวงไก่ ซึ่งเป็นกะปิกุ้งแท้ที่ทำเอง แกงได้และทำน้ำพริกได้ ที่มาทำเพราะเห็นพี่ชายไม้พิรมพร ขายปลาร้าโด่งดังไปทั่วประเทศ ก็เลยหันมาดูว่าภาคใต้ของเรานั้นมีอะไร คิดว่าจะทำอะไรดี ที่อยู่ได้นาน และก็ทำเองผลิตเองได้ มีโรงงานเอง สร้างรายได้ให้กับชาวประมงพื้นบ้าน หากุ้งเคยมาส่งที่โรงงาน ใครต้องการสร้างสินค้า สร้างแบรนด์ก็สามารถติดต่อได้ ไม่ได้นอนเลย งานเยอะมาก ถามรายได้เยอะไหม ตอนนี้ยังพออยู่ได้เพราะเป็นช่วงเริ่มต้น เราก็เอาสมบัติเก่ามาลง ส่วนเพลงก็จ้างคนเขียน นางเอก ดีว่ายุคนี้ไม่แพงเท่ายุคก่อน จึงฝากผลงานเพลงขอบคุณ และเพลงอะไรที่ทำด้วยใจมักยิ่งใหญ่เสมอ เพิ่งปล่อยไปและก็ขอฝากกะปิหลวงไก่เอาไว้ด้วย ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ